สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็แบบ TanThames แล้วนะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเปิดหาคู่เทพ collabo ใหม่ collabo ดิจิมอนนั่นเองครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ตั๋วกาชาหมด ruby หมดนะครับผมก็ขอแนะนำนะครับร้านเจน้ำการค้าก็เป็นร้านที่รับเติมเกมที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย 100% แล้วก็มีแพ็คต่างๆให้เลือกทั้งภายในเกม Line Ranger และก็เกมอื่นๆ ที่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้องร้านเจน้ำการค้าครับ ลิงก์ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้ description เลยทักไปหาเพจแล้วก็ไปเลือกสรรแพ็คเติมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มนะครับทางด้านของตัวใหม่ซึ่งบอกเลยว่างบของเราตอนนี้นะครับมีเพียงแค่ 45 ตั๋วเท่านั้นเองครับเพราะว่าเจ็บหนักนะครับจากรอบมืดเก่ามา แบบ ใครที่อยากรู้ว่าหนักขนาดไหนลองไปเปิดคลิปเก่าๆดูก็ได้ครับตอนนี้ก็เลยเหลือทรัพยากรมาให้เปิด collabo นี้เพียงเท่านี้นะครับซึ่ง rate การออกนะครับ 1.32% นะครับในร่าง 8 ดาวธรรมดาทั้งคู่อยู่แล้วนะซึ่ง rate อันนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดอะไรว่าเราจะได้นะแต่ว่า ไปกันเลย คือหลายๆคนนะครับน่าจะรู้ทางด้านของข้อมูลเรนเจอร์กันดีอยู่แล้วว่ามันเก่งกาจขนาดไหนนะวันนี้ก็จะมาทำการเปิดเช็คดวงกันนิดนึงครับมา เรียบร้อยครับเปิดมา 7 ดาวอย่างนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะ ใจเริ่มแป้วแล้วคืออันนี้นะครับสูตรของบิ๊กกุ๊กไก่นะครับพี่แกก็เปิดได้มาแล้วนะ แล้วพี่แกก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราก็จะเดินตามความสำเร็จของพี่แกไปนะครับซึ่งตอนนี้8ดาวมาแล้วนะรถไฟลีโอนาร์ดไปทำงานนั่นเองครับ ตัวใหม่ยังไม่มาเลยนะคือเห็นในกลุ่ม Facebook นะครับก็เห็นออกกันเยอะอยู่นะเปี้ยงโอ้โหยังไม่ออกนะ ยังไม่ออกนะครับ พวกกลุ่มอะไรเนี่ยแม้กระทั่งตู้ไม่บับนะครับเห็นเปิดกันออกกันกระจุยกระจายเลยนะ collabo ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าออกง่ายแต่ว่า <sighs> มันคงไม่ใช่แบบนั้นกับ ID ผมนะ คือค่อนข้างจะไหลเป็นน้ำรัวๆเลยนะตอนนี้ ไป collabo รอบก่อนนะครับรอบก่อนๆ collabo ฟิตกับลูเดียสนะครับผมก็แห้งมาแล้วนะไม่รู้ว่า collabo นี้จะพาผมแห้งอีกหรือเปล่านะไป โอ้โห20 ตัวสุดท้าย ไปยาวๆสมาชิก ฮัลโหล20 ตัวสุดท้ายนะครับก็ หมดแล้วหมดเลยนะครับรอไปเปิดรอบหน้าเขาเรียกว่าค่อยๆหย่อนนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจ๊งนะครับโอ้โห มา ไปกันต่อไปกันต่อ เหลืออีก15ตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเปิด ID รองกันด้วยนะก็เปิดกันยาวๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ก็คงต้อง พักก่อนนะโอ้โหตัวนี้ซ้ำอีกแล้ว โอเคเรียบร้อยผมรู้สึกว่าผมจะมองเห็นอนาคตได้โดยที่ผมไม่ต้องใช้พลังวิเศษเลยนะผมรู้เลยว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ น่าจะแห้งนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่เปิดได้อะไรนะครับลองคอมเมนต์มาให้แทนดูนิดนึงนะคอมเมนต์มาอวดกันก็ได้นะให้ผมอิจฉาเล่นๆโอ้โหตาร้อนเลย อิจฉาเป็นบาวตาร้อนเลยอ่ะครั้งสุดท้ายนะครับขอทำการ กดแบบชิวๆแล้วกันซึ่งผมก็ทำนายอนาคตไว้ได้เลยนะว่าน่าจะเป็น7ดาวนะครับแล้วก็เป็นตัวกึ่มๆนะที่หาได้ตาม stage หลักนะครับเอ้า เดาผิดซะงั้นแต่ว่าของหมดซะแล้วว่า น่าเสียดายจังนะครับเดี๋ยวพามาดูผลประกอบการหน่อยตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:05 น.นะครับก็9ตัวนะครับ8ดาวถือว่าโอเคอยู่นะ8ดาว3ตัวนะครับ ที่เหลือ7ดาวนะแต่ไม่มี collabo ของเรานะครับโอเคเดี๋ยวไปกันที่ ID รองกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเราก็กลับมากันที่ ID รองแล้วนะครับก็ของสุ่มนะครับพอๆกับ ID หลักนั่นเองครับ40ตัวนั่นเองครับก็อีก8ตัวนะอันนี้ก็ขอเป็นภาษาไทยแล้วกันเพราะว่าผมนะครับค่อนข้างจะอนุรักษ์ความเป็นไทยนั่นเองก็หน้าเกมเปิดเข้ามาเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือมันไม่เกี่ยวกับสูตรหรอกครับคนมันจะได้มันก็ได้นะมันจะไม่ได้ก็100ตั๋วก็ไม่ได้นะครับวงดุริยางค์มาร์ชนะครับก็เอามาวิ่งแล้วกัน เอามาวิ่งแล้วกันนะครับเอามาบัฟวิ่งมาดูตัวต่อไปดีกว่าเปิดมาเป็นทางด้านของ8ดาวอันต้าไม่รู้ว่าจะลูดดวงผมไปหมดหรือยังนะโอ้โห น่าจะใช่นะน่าจะลูดดวงผมไปหมดแล้ว ไปต่อ40ตัวนะครับ8ตัวก็ไม่รู้ว่าจะมีโฉบไม่เฉี่ยวมาให้เห็นบ้างหรือเปล่าแต่ได้มาก็คงต้องแม็กครับเพราะว่า ID รองผมค่อนข้างจะกึ่มมากเลยนะอุ้ย มาเฉยนะครับตัวนี้เป็นว่องไวนะครับธาตุน้ำ TanThames มีรีวิวแล้ว เดี๋ยวใช้หรือเปล่าน่าจะใช้แต่ว่าเกียร์น่าจะกึ่มพอสมควรนะ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อไปกันต่อหาแท้งนะครับ ID รองผมไม่ค่อยมีแท้งเลยนะ มีทางด้านของบราวอัศวินอย่างเดียวก็เลยต้องทำใจปั้นมานะความจริงไม่ได้อยากปั้นนะครับบราวแสงอัศวินนะแต่ว่าผมนะครับไม่มีทางด้านของแท้งจริงๆนะเพราะฉะนั้นก็ เลยต้องปั้นมานะมาดูซิว่าจะมีแท้งไฟแท้งใหม่มาให้ผมหรือเปล่านะครับอีก20ตัวสุดท้ายนะครับเมื่อกี้กี่ตัวเมื่อกี้ก็20นะครับก็ดูซิว่าอีก20นะครับจะเมื่อกี้15เองนี่ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปกันต่อไปกันต่อเรื่อยๆครับเรื่อยๆจะได้ก็ได้จะไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับผมบอกแล้วอนุรักษ์ความเป็นไทยนะภาษาญี่ปุ่นที่บอกกันสูตรภาษาไต้หวันเกาหลีจีนอเมริกาเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะครับคนมันจะได้ยังไงมันก็ได้นะอ่ะอลิสขาล็อกนะครับ ไป จะหมดแล้วเหลืออีก10ตัวสุดท้ายนะครับก็ ไม่หวังอะไรมากแล้วจริงๆคิดแล้วผมก็คิดว่าผมไม่ได้ด้วยนะมา ไปกันต่อ ตุ้มพิโก้ริมหาดนะครับแล้วก็ขอจบสุดท้ายนิดนึงด้วย7ครั้งปฏิหารละกัน3 4 5 6 7 8อ่ะเป็นไงผมลบหลู่ได้ผมลบหลู่7ครั้งปฏิหารผมกด8อ่ะมา น่าจะเป็น8ดาวล่างธรรมดาตัวกึ่มๆนะครับไปหาได้ตาม stage หลักเปี้ยงเรียบร้อยผมเดาไม่เคยตรงเลยอ่ะ ผลประกอบการของ ID รองก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ ได้ตัวนี้มานะ ก็ปั้นเลยละกัน ขอจบคลิปด้วยการปั้นเจ้าตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมมี วัตถุดิบหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะมีนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเกลือเยอะนะแล้วก็วัตถุดิบที่ฟาร์มมาได้นะเอา ผมเดาอะไรไม่ค่อยถูกเลยนะไม่เป็นไรแต่ก็แค่ไปทำการผลิตในห้องทดลองนั่นเองครับ นี่ ผมไม่รู้ว่าทำไมเกมแบบเวลาเข้าใหม่มันชอบให้ผมทำนี้ตลอดโดยที่ผมเล่น ฟาร์มแบบ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะทำการฟาร์มวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอเพียงแค่วัตถุดิบเราออกดอกออกผลนะครับแล้วก็ตัวใหม่ของเรานะครับน่าจะได้ทำการเฉิดฉายในไม่ช้าแต่ว่าที่ผมรีวิวไว้ถ้าเกียร์ไม่สุดผมคิดว่า รอดูกันอีกทีแล้วกันครับตอนแรกนะครับก็กะจะจบคลิปไว้แล้วนะครับแต่ว่าตัวใหม่ของผมนะครับไม่มีเกียร์ใส่ ความโลภเริ่มครอบงำแล้วนะครับก็คิดว่า ถ้าเกิดได้สักชิ้นมาในนี้นะครับในงบ800 รูบี้ก็น่าจะหวานอยู่เหมือนกันแต่ผมคิดว่า ความโลภนะครับไม่เคยทำให้ใครเจริญนะครับก็ทำการกดไปแล้วนะครับไอ้ผมกดอัดคลิปยังเนี่ยโอเคกดอัดแล้วเดี๋ยวสุ่มลมนะครับมา สักหน่อยนะครับสำหรับ ID ลองปึ้งเรียบร้อยนะครับ5ดาว ซึ่ง5ดาวออกชิ้นแรกผมบอกเลยว่ากุมขมับแน่นอนครับสำหรับชิ้นถัดไปนะไป เรียบร้อยนะครับโค้ดอันนี้โคตรกระจอกเลยไป ว้าย ของไม่ดีเลยอ่ะไป โอ้โหเน่านะครับบอกแล้วว่าเปิด5ดาวมาคือกึ่มนะ เรียบร้อยนะครับแตกไปนะ สำหรับโรแรกนะครับเดี๋ยวขอดูต่อหน่อยว่า เอ้ยผิดตู้ปะเนี่ยเอาถูกตู้ตกใจ 0.6% นะครับสำหรับ8ดาวแล้วก็ 1.25% สำหรับ7ดาวนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อสักนิดนึงนะไป ช้าจังมาปึ๊บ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 กดเลยละกันปึ้ง เปิดมาเป็น6ดาวนะครับดูซิว่าจะสวยหรือเปล่าปึ้งโอ้โห5ดาวปึ้ง ไม่ได้หมูสาวาปึ้ง โอ้โหค่ากากด้วยคำสันปึ้ง เพียงวิบปึ้งโอ้โห ความโลภไม่เคยทำให้ใครเจริญนะครับผมบอกไว้แล้วนะ คือ <laughs> ตามที่ผมพูดเลยนะคำไหนคำนั้นจริงๆนะ ไป แต่ว่าผมก็ยังไปต่อนะไม่เป็นไรครับ ใช้ชีวิตแขวนอยู่บนโชคชะตานะครับไป คือถ้าเกิดมันจะออกนะครับมันจะออกช่วงนี้แหละ600 800น่าจะสักชิ้นจริงๆปึ้ง ปึ้ง หู5ดาว3ชิ้นล้วนปึ้ง ปึ้ง ปึ้งอุ้ยออกจริง เฮ้ย เพียงวิบปึ้งจริงคำสันปึ้ง เฮ้ยโอเคผมจบแล้วผมจบแล้วผมจบแล้วเพียงวิบปึ้งนะครับ ไม่ได้มุสาวาปึ้งจริงๆครับ แต่ผมถึงกับคำสันปึ้งเลยนะ ตอนนี้ ผมก็มีเพียงวิบปึ้งแล้วนะ วู้ หวานเจี๊ยบเลยนะครับสมาชิก อุ้ยผมเริ่มบ้าแล้วนะอุ้ย ไอ้หยา ล็อกไว้ก่อนเลยนะครับ หวานเจี๊ยบด้วย สำหรับใครนะครับที่เปิดกาชานะครับก็ขอให้โชคดีขอให้ได้ขอให้โดนนะครับปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นละกันนะครับก็ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านเจน้ำการค้านะครับมีให้เลือกสรรทุกแพ็คเติมเลยจริงๆนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันโดย TanThames ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ TanThames ก็ขอไปทำการอัพตัวแล้วก็อัพเกียร์กันสักนิดนึงละกันครับสำหรับวันนี้นะครับ TanThames ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย